สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่อง Aum Channel นะคะ อันนี้เราจะมาอยู่ในแอป YouTube นะคะยูฮูเราจะมาดูยูทูบเบอร์ที่เราติดตามนะคะ อันนี้ โมไม Channel นะคะ อันนี้พี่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 เออภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ ก็เรียกพี่โซเจอร์แล้วกันนะ คนนี้ก็เป็นพี่เมอร์ลัสนะคะ หรือสั้นๆของพี่เขาก็คือคนนี้ พี่คนนี้ก็เป็นพี่อ้อพี่เคนนะคะ นี่คือแซมเมือกมุงมิงนะคะ แล้วก็คนที่ดังที่สุดเลยนะ cast เกมแล้วก็ยูทูบเบอร์นะคะ ก็คือพี่แป้งนั่นเองค่ะ คนนี้ก็เป็นเบียน่านะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่แล้วด้วย เออมันเกิดอะไรขึ้นไปตายเถอะ เรียบร้อย ตอนนี้โทรศัพท์เรามันรวนมากเลยค่ะ มีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยค่ะ คนนี้ก็เป็น เอออ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เรียกว่าน้องแมวก็แล้วกันนะคะ คืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกค่ะนี่ ดูเพลินๆ นี่ก็เป็นคุณครูนะคะ ชื่อ อืม ไม่พูดชื่อดีกว่า นี่นะคะ ไม่ได้เขียนเนี่ยไปเลย นี่นะคะ คลิปที่เขาทำมา คนนี้ก็เป็นครูพึ่งค่ะ อัปโหลดช้าหน่อยนะคะ โทรศัพท์มันรวน นี่ค่ะครูพึ่ง นี่คือทั้งหมดยูทูบเบอร์ที่ชอบนะคะ มาเราจะดูอันนี้ด้วยกันค่ะ นี่นะคะ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนขออภัยด้วยนะคะ อันนี้ตอนที่กำลังดูนะคะ
ได้เสี่ยวอู่สักตัวเถอะ
อันนี้คือสิ่งที่กำลังดูนะคะ
จากสวรรค์
สงครามโลก
สนใจเนี่ยตามไปดูติดเลย
อะไรอะ เฮ้ย
อือ
บ้านสำเร็จรูปแล้วมาเคลื่อนที่ได้ไงอะ
นั่นสิ เก็บไว้ในแคปซูลไง
ไหนอะเก็บให้ดูหน่อย
เขาบอกเลยค่ะว่าอยากให้ Minecraft ช้างอัปเดตแบบนี้บ้างค่ะ ให้เหมือน Minecraft แท้นะคะ แต่แบบว่าข้อมูลมือถือไม่ต้องเยอะมากหรอกค่ะ ให้เหมือน Minecraft แท้เลยค่ะ เหมือนเดะเลยค่ะ เพราะว่าแบบว่าแบบนี้มันน่าเบื่อมาก ทำอะไรก็ไม่ได้ ขายของชาวบ้านก็ไม่ได้นะคะ
เฮ้ยของดี เฮ้ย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 เออเออเข้าสวัสดิ์ ชมพระเจ้าไม่ใช่ที่ปลอดภัยต่อไปการมาเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก
นี่เรามาเกิดได้ผิดเวลามากเลยนะ แล้วมีให้ถึงสามแคปซูลเลย
เอาล่ะทุกคนเป้าหมายแรกเลยเราคือเราต้องไปตามหาบ้านน้องโลลิก
รีบวิ่งไปก่อนที่เราโดนยิง
ฝ่าดงกระสุนแล้วกลับระเบิดไป
โอ้ย
โอ้โหโอเคตรงนี้น่าจะปลอดภัยแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่มีบางสิ่งบางอย่างเขียวๆตามหลังมาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทหารวายมานี่วายมานี่เร็วมันยิงมาเร็วมันยิงเลยหลังมาเร็ว
No.
นะคะ นี่คือทั้งหมดของยูทูบเบอร์ที่เราชอบนะคะ งั้นถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย